แต่อากาศมันอะไร เอาหัวออกเอาก้นออก
นั่น
มันกลางอากาศ
จิ้มนี่ไปให้ลุงอ่ะจิ้มนั้นมัน
เออเอาติ๊บเนี่ย
ให้มันกันอยู่
เกยก้น
พักมาเลยพักมา
นี่มันอันนั้นหรือเปล่า
อร่อยมากเลย
พักมาพักมา
อืม
พักมาพักมา เอาใส่ในน้ำเดียวนี่แล้วเนาะ
กินจิ้มนะ
อันอันนี้นะค่อยอุ่นค่อยเย็นอันนี้นะอันนี้นะก้นมันอันนี้นะ
อันนี้น่ากินนะ
น่ากินเลยเคยมัน
เจ๊เจ๊เจ๊
มามา
มาไว้เจ๊ไว้เจ๊ไว้
ก่อนกินงั้นก็อร่อยนะอย่างนั้นนะ
จ้า
แต่ก่อนอยู่โรงงานกินงั้นแหละข้าวมันไก่
เอาเปล่า
อันนี้ก็
เอาไหมนี่
ลุงพากินแต่ก่อนกินไม่เป็น
เอาไหมนี่
ทอดกระตัน
อ่ะมันติดมันเปลืองมันเปลืองต้องเอาออกหนึ่งตัวโอ้
มันเป็นพวงเลยใช่ไหม
นี่แบกข้าวเหนียวก็อืมใส่ข้าวมา อืมอร่อยเลย มันเป็นพวงอีกแล้ว อืม อืมใส่ข้าว
ใส่กับป้าไทยบ้าน
ใส่ข้าวใส่ข้าว
บอกใส่กับป้าไทยบ้าน
อ่ะให้มันนวดใส่ข้าวหน่อยสิ มันใส่ข้าวหน่อย
เลย
มกกินเลยอ้ำมา อ้ำ
เปิดจิ้มน้ำ
หมดยัง หนูอ้ำไม่ยัง เอามาใส่ข้าว
จิ้มจิ้มจิ้ม เปิดจิ้มน้ำให้ลุง เอามาไปกิน
อ่ะอ่ะอ่ะ
แก้วกับพริกสดบ่ค่อยได้บ่ พริกสดบ่ค่อยได้บ่
ไม่ได้ตำ
กระติกอันนี้เนาะป้า ไอตัวตรวจบัดนี้
เอออุ่นเด้ต้ม
กินได้บ่เด้
มุมกว้าง
กินบ่เค็ดแก้วเพิ่นบ่เด้
อันเลย
หน่อไม้ฮ้อนๆนี่แหล้วเค็ดแก้วได้ก็กินกันไว้นะ ยำข้าวบ่ได้เลยล่ะ
แมน
ป้าป้า
ว้ายเรากินของฮ้อนๆมึงที่นะ
อ้ำไม่ยัง อ้ำยังไม่น้อยอ่ะ
ยำข้าวนี่ ตรวจเอาสิ
ฮะ
อันนั้นบ่ตำตำเอามาคิดแดงนั้นบ่
อืม
อ้ำบ้าง
แต่หางพักคือได้เก่าเฮานะ
อ๋อ
แต่นี่เห็นแต่ พริกขั่วกับแก้วกับปลาแดก
อืม
หางพักก็ไม่ได้
มันจะพลอยไว้ในถ้วยก๋วยเตี๋ยวเยอะแยะ
ก็หอมป้อมแล้วนะ
ก็ไม่ได้อย่าง
ปลาดาวใช่ปลาดาวปลาแหนกแปลงพักเลยเนาะ
น้ำ
เดี๋ยวไปปลูกแล้วนะ
มันประกอบเนาะ
ไปปลูกใบเตยแล้ว
กระตันน่ะ
มันเด็ดเดี๋ยวลุงมันมันผลมากก่อน
ทอดไหมไม่ได้ทอด
ที่แรกว่าแหละอืม
เคี้ยวเคี้ยว
นี่ละทอดจะเดี๋ยวหลายนะมันนะ
ทอดกรอบ
ข้าวผัดไข่น่าอร่อยจังเลย
น้อย
มันกินแข่งกัน
ก็แน่นเดี๋ยวมากินกระตันแล้วนะแน่นนะ สิ้นเดือนสิ้นเดือนนี้มากินกระตันแล้วนะ
อืมเคี้ยวยังหมดยังหมดยังมาแข่งกัน
ส่งมาให้กินนะเด้อ
กินให้หมด ตามหมดแล้วนะเอาปากเปล่าเอาปากเปล่าสิ
หยิบได้หน่อย
อ้าว
หน้ารถป้าที่บ้านมันจะมี
โอ้ยขาวเบิกกระปั่นเลยโอ้ยเนาะ เก็บหมูได้วะ
เอากินหนึ่งอ๋อ
ทำไมล่วงนานจัง เอาถุงหมูทอด ไม่มีเหรอ
ไหนป้อนลงไปเนี่ยยังไม่หมดเลยเนี่ยในมือยังไม่หมดเลยเนี่ย
แต่หมาขับ
กินแล้ว กินแล้วเรา ตัวอะไรไม่รู้
ดักดักแด้
แอน
โอ้
อื
เออ
ม
เออ
อืม
อ่าน่าเสร็จหยดแล้ว
ไม่มันไม่หยุด
แม่พี่
นะคะด้วย
ไม่เมื่อกี้เสร็จมันหยดแล้วนิดนึงน่ะ
นะคะด้วย
ไม่หยุด
โอ้โหแม่พี่อย่าเล่นอย่างนี้ขอร้อง
เขาแกล้ง
ไม่นี่ไงนี่นี่นี่ นี่มันติดมาจากกรอบๆนั่นน่ะปล่อยเห็นเต็มตาเลยเนี่ย
ที่มาจากกบ
ตาดีเลยเนาะ
อืม
แม่พี่ก็แอบใส่ไปเลยตอนแกหันมองจอโทรศัพท์ แล้วตักใส่ปาก อะไรวะ
หอมจังเลยบ่
อืมหอมอยู่
เพื่อนนะมันเอาเหล้าผสมโค้ก เราแค่เอามาดมก่อนเรารู้เลย เพื่อนชอบแกล้ง
แล้วลูกกินเลยค่ะ
เราจะรู้ไหม
อืม อร่อยมาก ล่วงล่วงล่วงจะได้
หลาย
จะได้มาอร่อย คนเก็บยังไงเก็บเนี่ย
ข้าวเสร็จแล้วเปิดทำการแสดงเด้อ
อืม
อ่ะ
เอาก่อนเด้อ มาแข่งกันกันที่ เราจะไปหาแด้กันเดี๋ยวจะพาไปหาแด้ไปเปล่า ข้างหน้าเนี่ย
เสือแกงนองไรนองที่พร้อม
เดี๋ยวเขาไปหา
อะไร
โปไปรุดไลฟ์สด
เรื่องของกินเหรออืมอยากได้เป็นของจริงเลยใช่ไหม
ไลฟ์สดบอกบุญโตครับน้องที่พร้อม
อ๋อ นะฮะจบนะการตุ้มโฮมเมื่อเช้านะฮะจบคลิปนี้เราก็จะ
ฮะ
ร่วมบุญ นะฮะติดต้นกันแล้วก็โอนเข้าบัญชีวัดนะครับผมนะร่วมบุญกันเข้ามานะครับ
โอ้ยแสบแบบนี้ มีสีสันนิดหน่อยเลย
ไลฟ์สดกันตอนนี้ทั้งวันนะฮะ
กินแต่ของเหี่ยวๆเลย
เป้าหมาย ในวันนี้วันที่ห้าของการไลฟ์สดนะต้องครบหกหลักเนาะนะครับ
คักบ่มันนี่
พริก
ก็เลยคือลืมว่าเจ้ามากแจ้วอันนี้แล้วเขาเอ็ดแจ้วอันนั้นหลุด
พริกขั่วคือของเหี่ยวนะ
พอได้เอ็ดแต่แจ้วอัน
รสมันจะมีสิ่งที่ว่าจังไง
อืม
เลขที่บัญชีวัดโคกสมอนะฮะศูนย์
เพชรอยู่บ่
หนึ่ง เก้า เก้า แปด สอง ห้า ห้า สอง สี่สามสี่นะครับ
อืมโอ้มันหล่อหาเจ้ากันยังเข้มพอแห้งเรา
คนละเล็กคนละร้อยนะฮะ
หล่อฝีมือพอแห้งเข้มป่ะ
เพิ่มความนัว
คุณผู้ชมนะครับ
อืมจะมันจับยังมันจับเดี๋ยวจะจับมาเด้อ อร่อยไหมคะ ข้าวด้วยมือ
ไหนก็กิน
มือกินด้วย
กินยังไงให้ดูหน่อย
มันกระหล่อกระหล่อจนมือมันพิ้นไปละ ยังไม่ให้กัน
นี่เหรอ
ข้าวด้วย อืมเก่งนะนี่โอ้
อื
มีหลายคำนะ
ม
มีหลายคำอะไรเฮ้ย
ป้อนป้อนทำปัจจัย
อืม
ป้อนคุณป้อนปลาบ่
เออ
เอาไปเดี๋ยวไปได้
โอ้ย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 
โอ้ ย
โอ้
โอ้โ
โอ้
ยวัน
ย
ห
นี้ป้อนด้วย
มันจับปอดเจ้าของให้น้อง
อื มอยู่เป็นนะมินน้อยอ่ะ
อ่ะป้อนนะป้อนป้าแตนนี่เด้อ
นั่นก็เตือนเลยเฮ้ยมาไปเพียบมันหันตกกระปอกหันเรียบร้อยได้ละ
มาไม่เป็น
อืม
หลอด
อยู่เป็น
ป้อนนี่
ปอง
นะเราอยู่เป็นนะมินน้อยเดี๋ยวนะ
มีดป้อนนะป้อน
เอาป่ะ
อืม
เอา
อยู่
มาเอาไหม
เนื้อกินข้าวผัด
เป็น
อืม
เขาจะกินข้าวผัดเขาไม่กินเนื้อ
เหรอ
หมูหมูมันเนื้อ
อ่าหมู
กินได้หลายคำมิน
โอ้ก็ตัวกับหอนเนาะ
เอาเด็กอันนั้น
เอา
เอาเฮ็ด
เอาเฮ็ดเฮ็ดเอา
เห็นยูค่าอ้อยเฮ้ยอย่างมันไปหาบ้านเนี่ย
แล้วบ้าน
พอให้ยูค่า
อ้าวเห็ดหมายถึง
เห็ดละโงกออกแล้วบอก
ที่มันร้อนอบอ้าวแบบนี้เห็ดจะขึ้นหลังฝนตก
เนี่ยลองดูป่า
อันนี้เดาเอานะอาจจะไม่ถูก
เห็นที่ศรีสะเกษเขาเก็บเห็ดละโงกแล้วเนี่ย
อยู่มุกดาหารก็เก็บบางคน
มันเห็นแล้ว
ฮะแต่เก้านะมันมันประมาณเหรอแต่หัวปีนะเนาะ
อืมพี่มันใส่ไปหาบอก
อืม
ที่กระปุกสวนยางไว้อ่ะที่อะไรอ่ะที่ศรีสะเกษอ่ะ
กินน้ำไหม
ต้นยางนา
กินน้ำไหมลูก
อืมมันขึ้นแล้ว
อันนี้อ่ะ
อันนี้เสือ
เขาทำคลิปลงช่อง
อันนี้
สี่วันที่ผ่านมา
แกงนอนอใหญ่
ฮัลโหล
ไปแล้วเหรอ
เคี้ยวก่อนลูกเคี้ยวกิน
แล้วมีต่ออยู่
เคี้ยวก่อนแล้วค่อยกินน้ำถ้าไม่เคี้ยวก็คือน้ำมันติดคอ
มีข้าวหลายคำเด้อปลำปลำปลำน่ะ
ถ้ากินข้าวกับมะม่วงแสดงว่าแก่
น้ำมนต์อ่ะน้ำมนต์เนี่ยเห็นอย่างนี้ไม่ได้แล้วกับโอมอ่ะโอมไม่เจอเลยแหละจิ้มจิ้มแต่มะม่วงสุก
แม่นี่กลับไปกินกระตันอยู่บ้านแล้ว
กระตันนั่น
ยังมีได้ยิน ยางกับโลสี่สิบพุ่นเนาะโอ้โห
อืมได้ราคาแล้ว
แต่ไม่รู้ว่ามันจะสี่สิบนานแค่ไหนนะ
เป็นเศรษฐีแน่แล้วบัดนี้เนาะ
ถ้าเอ้ยถ้าอย่างว่ามันก็ลงทุกก้าวแล้วลูกเอ้ยมันเป็นธรรมชาติ
แต่เขาว่าไม่มีคนสูงคนนี้ถือ
โอ้ยถ้าแมนอยู่ในรอบ
แต่คนอยู่มากที่
อย่างอย่างคนรวยน่ะ
ยาง
มีจะถือ
ยางพอเฒ่าแน่นี่นี่ต้นนี้ใหญ่ต้นห้ากกย่างนี่ปากเอาต้นเดียว
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ
เขาร้ายก็บอกออกได้
เนี่ยยางละต้นใหญ่
มีเลยใช่ไหมออกเลยไหมออกเลยใช่ไหมออกเลย
เออเลย
เอาเลย